อ่ะก็เดี๋ยวตามมันต่อ
ครับ
สำหรับ รายการนี้นะครับ
นะฮะ ส่วนความเคลื่อนไหวนะครับของนักเตะไทยนะครับก็เป็นเอกนิษฐ์ปัญญานะ
เป็นไง
แนวรุกชาวไทยครับได้รับโอกาสลงสนามช่วยอุราวะเรดไดมอนด์เป็นนัดที่
อ่า
2 ติดต่อกันแล้วนะครับแต่ว่ายังเป็นตัวสำรองอยู่นะ
ครับ อืม
ในเกมพบกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะฮะในศึกรูวานคัพ 2023 นะฮะรอบรองชนะเลิศนัดที่ 1 นะครับ แต่ว่าผลการแข่งขันเนี่ยเราถูกส่งเอกนิษฐ์ถูกส่งลงสนามที่ 76 แล้วก็แพ้นะครับไปด้วยสกอร์0-1
ครับ
โดยทางเจ้าถิ่นนะครับโยโกฮาม่าได้ประตูจากแอนเดอร์สันโลเปสนาทีที่ 61 นะครับโดยนัดต่อไปของอุราวะเรสนะครับจะเปิดสนามไซตามะสเตเดียมครับรับการมาเยือนของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะฮะในศึกลูวานคัพนัดที่ 2 วันอาทิตย์ที่
อืม
15 ตุลาคมนะฮะเวลาบ่าย 3 ตามเวลาประเทศไทยนะครับ
โอ้โห
ก็เอาใจช่วยเอกนิษฐ์ต่อนะเพราะว่าลัดเลาะขอบรั้ว inside พวกแฟนๆเมืองทองห้อง VIP เขาบอกมาว่ามีแนวโน้มว่าทีมจะยืมต่อ
โอ้ก็เดบิวต์เกมแรกยิงอ่ะ
อ่า
แล้วเป็นสังเกตไหมว่าวิธีการเนี่ยคล้ายๆเจ้าเช็คนะ
ครับ ครับผม
ตอนเช็คไปแรกๆเห็นไหม
อ่า
ซ้อมก่อนปรับตัวก่อนจากนั้นค่อยๆถูกส่งลงพอส่งลงปุ๊บเช็คยิงประตูได้อ่ะทีนี้ตอนนี้อย่างเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์เนี่ยเขาเห็นแล้วแหละว่าเซนส์ในการทำประตูมี
อ่า ใช่ใช่ อ่า อ่า ยิงสวยด้วยนะอืม
ทุกสิ่งทุกอย่างทำได้ดังนั้นเนี่ยบุ๊กก็จะได้โอกาสเรื่อยๆ
ครับผม
ทีนี้ถ้าเกิดว่าลงไปแล้วผลงานดีโอ้โหแล้วขอโทษนะครับอุระวะเรดแป้ง
อืม ครับ
ก็ต้องยอมรับนะว่าอุระวะเรดเป็นทีมที่ดีกว่าซัปโปโร
ใช่ใช่
อุระวะเรดคือเจ้าของแชมป์ AFC แชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ
เขาเป็นทีมใหญ่มานานด้วย
เป็นทีมใหญ่ดังนั้นเนี่ยมันถ้าบุ๊กเบียดขึ้นไปได้เนี่ย
อืม ครับ
พี่ว่านี่โอ้ต้องสู่ฮกเลยนะครับ
ใช่
แล้วก็มันเป็นการเปิดตลาดซ้ำเข้าไปอีก
อ่า
เจใครทำได้เช็คทำได้